คุณยายถอนผักบุ้งจีนนะคะ เตรียมไปขายตลาด
ขอถอนด้วยนะ
ถอนให้มันได้รากนะ
อือฮึ อือได้แล้วสามอัน
คุณยาย เหรอ คุณยายปลูกผักสวยไหม
สวย
คุณยายถอนเหมือนถอนกล้าเลย <laughs>
อะอะอะร้อนร้อนร้อน เอายายเหยียบตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็ยายถอนเอาแล้วไงใช่
เหรอ
น่ากินมากเลยเนาะ
อือฮึ
ยายทำแรงแท้ขาดหมดเลย
เจเจมทำค่อย
เหรอ
อือฮึ
เสียงนกเพราะไหม
เพราะ เหมือนร้องเหมือนนกนกร้องเพลงเลย
เหรอ นกร้องเพลงเหรอ
ใช่ นกแก้วร้องเพลง
คุณยายจะได้เท่าไหร่วันนี้ ผักบุ้ง
สี่ร้อยมัดเหรอ
สวยเนาะ
อืม
ดูหอมคุณยายกำลังงอก คุณยายปลูกหอม หอมบัวนะคะ
เออ
แล้วคุณยายปลูกไว้กินนะเนี่ยหอมเนี่ย คุณยายไม่ได้ปลูกขาย กำลังขึ้น ดูหอมคุณยาย กำลังขึ้นนะคะ ดูนะคะ หอมคุณยาย ปลูกไว้บ้านสวน
เอ๊ะ หมดละ
หลานชายตัวน้อย ถอนช่วยยาย ไหนได้เยอะไหม บ้านสวนนะคะ
ชึบ
ดูผักบุ้งยาย
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ผักบุ้ง
ได้
แปลงนี้ของคุณยายกำลังไอ้นั่นนะคะ กำลังงอก ผักบุ้งจีน คุณยายไปล้างน้ำ น้ำคลอง
ยาย
ปิงจะกัดยายไหมอ่ะ มีปิงนะ
ไม่ไม่มี
มียา
สู เอาก็เจมเห็นตาไง
เหรอ
แม่จ๋าตรงนี้ยายก็ปลูกนะ
เหรอ
ใช่เนี่ย
ปลูกยายปลูกอะไร
มันยังไม่งอก อันนั้นน่ะแต่ว่าเมล็ดที่ยายปลูกตรงนี้มันไหลมาทางนี้
เหรอ
ใช่